มื้อเที่ยง นะผมอยู่ที่จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูนะครับสาขาตลาดพระประแดงเข้ามาในซอยบาจาเก่าเนี่ยถนนชุมนุมพาณิชย์40 เมตรซ้ายมือ ฮะ เนี่ยอยู่ตรงข้ามกับซิงเต็กไว้พอดี ฮะ วันนี้ผมจะมาเช็คหมูกรอบว่าอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะขออนุญาตถอดแมสนะใครใส่แมสแล้วกินได้ทำให้ผมดูด้วย หิวข้าวฝากท้องไว้ที่เนี่ย ทีนะเครื่องปรุงเขามีฝาปิดมิดชิดนะ มีบะหมี่อีกแต่มีข้าวอีกจาน กินนะครับไปของผมนี่เมนูยอดฮิตของร้านไง นะ นี่ อันนี้เป็นอะไรนะครับอันนี้
เอาเหล่ากวางตุ้งฮะหมูแดง
อ๋อเกาเหลากวางตุ้งหมูแดงโอ้ โหไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองท่านสมาชิกดูหมูแดง โอ้โห โอ้ยน้ำลายไหล กินก่อนหิวแล้ว ฮะ ที่นี่เครื่องปรุงฝาปิดมิดชิดมีทิชชู่ให้นั่นแหละจ๊ะเอ๋บะหมี่ปูเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะหยุดทุกวันจันทร์ใครจะมาวันจันทร์ก็ได้ร้านเขาปิด <laughs> กินก่อน ขี้เกียจออกจากบ้านก็ไลน์แมนนะ นี่ดูไข่นี่ โอ้โหไข่แดงเยิ้มๆเลยสมาชิกเอ้ย เลิศอยู่พระประแดงไม่มีอดอะบอกไว้ก่อน จะอดก็คืออยู่กับบ้านไม่ออกไปไหน <laughs> ดูซิว่ายังอร่อยเหมือนเดิมเปล่ากับสุดยอดหมูกรอบจ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระแดงกิน นั่งกินได้ยันหนัง
ฮะ
พี่อารีฟันไม่ดียังกินได้คิดเอาร้าน
แกง พริกแกง ไม่ได้พริกเผานะ
ไข่ดาวไหมครับผม เขาไม่ได้มีข้าวที่ผมฟังกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ เขามีเมนูอื่นๆอีกดูในเมนูเล่มสีแดงนะมีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เนาะ ย้ำนะ กับข้าวเขาทำใหม่ๆสดๆเขาไม่ได้ทำค้างไว้แล้วมาขายท่านนะท่านสั่งปุ๊บเขาถึงทำให้เพราะฉะนั้นท่านจะได้ของใหม่ๆสดๆไปกินที่บ้านแน่นอน นะ CHANAVEE กินก่อน เลือกระดับความเผ็ดก็ได้บอก เขาอย่างผมเนี่ยผมกินเผ็ดไม่ได้ผมก็แบบเผ็ดแบบเด็กๆอ่ะ หมูกรอบเทพ อยู่พระประแดงโคตรโชคดี ของกินเพียบเลยตั้งแต่ท่าน้ำยันสะพานใหญ่ ครับผมครับ อันนี้เป็นหมูชิ้น ไข่ดาวไม่สุกงามๆเลย เชฟเราสุดยอดอ่ะเนี่ยดูไข่ดาว บะหมี่ปูก็สุดยอดนะข้าวหมูแดงกินเถอะ ฝากท้องได้ตั้งแต่เช้าเที่ยงบ่าย พี่ออกจากบ้านก็ไลน์แมนท่านมาให้ ทางไลน์แมนบอกมาว่า จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูออเดอร์นี่ถือว่าอันดับต้นๆเลยเพราะออเดอร์ส่งออกเยอะมากจริงๆนะ หมูกรอบทำเอง สุดยอดยังสุดยอดหมูกรอบเหมือนเดิมเพราะกินได้ยันหนังอ่ะ ส่วนเครื่องดื่มเขาก็มีตู้แช่อยู่ทั้งน้ำอัดลมทั้งเนี่ยเครื่องดื่มสมุนไพรท่านชอบแบบไหนก็แบบนั้นนะ และอีกอย่างหนึ่งพอเขาเช็ดบิลเสร็จปุ๊บเห็นไหมเขาเอาน้ำยาแอลกอฮอล์ฉีดเช็ดโต๊ะนะ เขาไม่ได้ใช้เอาน้ำเปล่ามาเช็ดนะเขาเอาน้ำยาแอลกอฮอล์ฉีด เพราะฉะนั้นความสะอาดชัวร์แน่นอนนะ เดี๋ยวผมขอกินอันนี้ก่อน น้ำซุป โอ้ยไม่ต้องปรุงเลย ดูเด็กกวางตุ้งเหม็นเปล่าเช็คก่อน หอม อร่อย ผมไม่กินคะน้านะแต่ผมกินกวางตุ้ง <laughs> คะน้ากินแต่ใบผมอะก้านไม่กิน ใช่ว่าอร่อย ฝากไว้ด้วย หาเจอง่ายๆครับเข้ามาถนนชุมนุมพาณิชย์หรือซอยบาจาเก่า 40 เมตร มองซ้ายมือท่านจะเจอจ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดงแน่นอน เปิด 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นและจ๊ะเอ๋เราก็คือหนึ่งในสปอนเซอร์หลักของรายการเรานะว่าอุดหนุนเยอะๆเหมือนอุดหนุน CHANAVEE นั่นเองนะยังไงเดี๋ยววันนี้ CHANAVEE กินที่เหลือก่อนยังไงขอบพระคุณนะ สมาชิกวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเราเข้ามาทำให้ไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไป จบอยู่ที่จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดงคราวหน้า CHANAVEE จะพาไปไหนติดตามกันดีกว่าสวัสดีครับ กินก่อน
แกงพริกในน้ำครบเลย
หมูกรอบอร่อยเหมือนเดิม กินได้ยันหนังอ่ะ
ไม่โดนไม่
<laughs>